เมื่อกี้ในอินเทอร์เน็ตว่าน้องโอลีฟโดนแม่ลีน่าจังมาหยุมหัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือแม่อาจจะมองว่าเรื่องนมว่าทำไมถึงต้องทำเหมือนแม่ แล้วก็โอลิฟก็คือแค่อยากเอาใจเฉยๆและอีกอย่างก็ดีใจมากค่ะที่แม่ลีน่าจังมาอุดหนุนมาอุดหนุนขนมรสใหม่ของโอลิฟเป็นรส เอ็ม แอนด์เอ็ม
แล้วนั่นคืออะไรคะเลือดเหรอคะที่ที่หน้าอกเห็นหรือยังคะ
โอ้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นน่าจะรอยแดงเฉยๆค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วงาน
และงานจัดที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสองของรายการผู้หญิงทำมาหากินช่วงวันสามสิบเอ็ดค่ะ
แล้วนี่หน้าอกหายบวมพร้อมทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเราพร้อมทำงานตั้งแต่สิบวันแรกหลังทำแล้วค่ะ
มันหดเข้าที่ไหมคะตอนนี้
มันเริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เจ็บตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ชินเฉยๆค่ะ ที่มีนม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะโดนหยุมหัวจากแม่อีกแล้วทำไมแม่ถึงหยุมหัวคะ
มันก็เจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ว่ามันก็เจ็บ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันจะแบบสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะ ยังไงฝากมาอุดหนุนขนมโอลีฟโตเกียวโนบาด้วยนะคะ โอลีฟรับออกบูธด้วยค่ะ
สวยมันก็อิจฉาก็เลยไปทำ
ใช่ เห็นแม่ทำหนูก็เลยอยากไปทำเหมือนแม่
นะ เออเนี่ยมันจะหาผัวใหม่ไง
หาไปหาหัวมาค่ะ
ตอนนี้นะมันหยิ่งยโสนะคะเพราะว่ามันเป็นเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของประเทศรายการนั้นก็เชิญมันรายการนี้ก็เชิญมันทำไมไม่เชิญกูบ้างมาพนมกูใหญ่กว่ามัน มันไส้
ไม่จริงไม่จริงแม่
มึงเขาจ้างมึงไปทำกี่ล้าน มันไปทำกับหมอดังด้วยนะโรงพยาบาลใหญ่ด้วยเนี่ยมึงบอกไปเลยว่าไปทำไปกี่ล้าน
ไม่ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ
เขาให้ตังเรา ตอแหลเขาเราเป็นเน็ตไอดอลเขาต้องจ้างเราอย่างน้อยๆก็ต้องให้เราล้านหนึ่งไม่ใช่ไปทำฟรีหมอสองเอาโฆษณาให้เลยหมอสอง เดี๋ยวต้องไปจ่ายเงินฉันนะโฆษณาให้หมอสองเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออนี่
แม่โตเกียวหนูมีรถใหม่ด้วย
รถอะไรรถนมเหรอมึง
เอ้ยรถยังเหมือนเอ็มแม่อร่อยมาก
ดอกไม่อยากแต่เพราะพูดไม่รู้เรื่องค่ะแต่จะไปหาลูกก็มีแล้วนะคะยังมาดัดจริตเลยเย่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 ยุบหัวเลยยุบหัวแม่งเลยหมันไส้
แม่
คุณขอให้แม่ชิมแม่จะได้ชิม
อร่อยจริง
จริงเหรอ
ๆกินด้วย อร่อยค่ะแม่
รสอะไรนะรสอะไรนะ
แม่ แม่ก็เจ็บอยู่นะ ก็เจ็บอยู่นะ
ก็มึงสวยกว่ากูไง
ไม่ก็เห็นแม่มีหนูก็ไปทำเหมือนแม่
อร่อยคุณผู้ชมอร่อยจริงหายเฮ้ยอร่อยจริงๆนะรสอะไรบอกคุณผู้ชมเร็ว
อันนี้เป็นรส เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะทุกคนแล้วก็มีรสแบบเป็นแฟนซี่ค่ะแม่
แล้วมันถ้วยเท่าไหร่อ่ะก็บอกแล้วเท่าไหร่อ่ะ
แล้วบอกให้ร้อยบาทค่ะ
โอ้ยบาทนะคะหนุ่มหัวดีหมันไส้
ให้แม่อยู่มีทีดิ
เออหยุมหัวแม่งเลยหมันไส้ฮะพูดดีๆก็ได้ทำไมต้องดัดจริตแบบพูดแบบไม่รู้เรื่องอีบ้า